เราขายคนอื่นแล้วลูกหลานเราต้องกินได้ด้วยแล้วต้องปลอดภัย โลกเนี่ยมันเริ่มแคบลงแล้วเราต้องเติบโตไปสู่ตลาดโลกเป็นตลาดเดียวกัน
ใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นผู้ประกอบการที่พูดได้เต็มปากว่าเราเป็น regional player สัดส่วนยอดขายจากเดิมไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศแค่ ยี่สิบ ก็จะเพิ่มขึ้น
ที่มาของศรีนาพรก็คือเราก็เลยก็ตั้งจากศรีเจริญพาณิชย์เป็นหยี่ปั๊วมาเป็นศรีนาพร ที่ขายสินค้าตัวเองมากขึ้นแล้วก็ต้องเร่งผลิตสินค้า ก็ตอนหลังจากนั้นอีกสามปีก็ทำขนมปังปี๊บตาดอกบัวตอนนั้นก็ทำได้เยอะมากเลยโอ้ขายวันหลายพันปี๊บเพราะเราก็เน้นเน้นที่จะทำโรงงานเป็นหลักแล้วทำไงที่จะต้องพัฒนาคุณภาพให้มันดี หลังจากอยู่ปีสี่สิบเนี่ยเรากลายเป็นเบอร์หนึ่งเพราะพวกเบอร์ใหญ่ๆเขาทำแล้วเขาไม่ค่อยอยากทำมองกำไรน้อยลงผมก็เลยคิดว่าเออทำขนมปังปี๊บอย่างเดียวกับทำเยลลี่เวเฟอร์เนี่ยไม่ได้เราก็ต้องทำผมก็เลยคิดว่าจะต้องทำ snack ผมก็เลยจับแนวทางใหม่ทำเป็นผสมเลยผสมปลาหมึกผสมปลาแล้วก็ทำแล้วเข้มข้นก็เลยทำเบนโตะขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นรสเข้มข้นและไม่เข้มข้นอย่างเดียวเผ็ดด้วย เพราะคนไทยเราคิดว่าเราชอบกินเผ็ดแล้วในส่วนตัวผมเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วก็เลยเริ่มต้นจากตัวนี้ออกมาเออลูกค้าบ่นว่าเผ็ดแต่เผ็ดแต่เขาบอกอร่อยอร่อยก็เลยเราก็เลยไม่เปลี่ยนแปลงก็เลยทำเผ็ด
อืมเผ็ดต้องลองนี่ กินแบบเผ็ด วัยรุ่นตัวจริงต้องเผ็ด
เสร็จแล้วโฆษณาเราคิดว่าต้องโฆษณาทุกอย่างจะทำให้กว้างให้เป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากการโฆษณาต่างๆมันก็ทำให้เราตลาดแล้วก็ใหญ่ขึ้นเพราะเราทำมาตรฐานเราเข้าสู่ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน เนี่ยเราเป็น Food Safety ที่เราจะทำส่งออกเราก็คิดถึงการว่าเราต้องพัฒนาคุณภาพอร่อยแล้วก็ต้อง Food Safety ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน เนี่ยมันเป็น ไอ เอส โอ ที่ตอนนี้คือสูงสุดของ Food Safety เราถือว่าเราต้องซื่อสัตย์ในสินค้าของเรา
จริงๆ ถ้าถ้าดูในเชิงยอดขายเนี่ยยอดขายเราประมาณสัก สี่พัน กว่าล้านนะครับใน สี่พัน กว่าล้านเนี่ย สัดส่วนประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสินค้าในกลุ่ม snack ซึ่งก็เป็นฐานใหญ่ของเรามาตลอด อีกประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มสินค้าในสาย beverage ซึ่ง beverage เนี่ยตัวสินค้าเรือธงของเราก็คือตัว Jele Beauty อันนี้อยู่ในอยู่ในกลุ่ม beverage แล้วก็มีแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเองตัว Aquavit Vitamin Water นะครับซึ่งอันนี้ก็ขายดีมากเหมือนกันใน เซเว่น อีเลฟเว่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเราทั้งหมดอ่ะยังยังเป็นยอดขายที่อยู่ในเมืองไทยนะครับยอดขายที่เป็นต่างประเทศประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งยอดขายของสินค้าเราในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ใน ซี แอล เอ็ม วี ด้วยซ้ำจุดที่เราคิดว่ามันทำให้เราประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันมีหลายประเด็นนะครับประเด็นแรกเองเนี่ยต้องบอกว่าสินค้าของศรีอนาภรณ์เองเนี่ยมีความหลากหลายทั้ง Snack and Beverage นะครับซึ่งแต่ละในตัว Snack เนี่ยมันก็มีความหลากหลายนะครับอันที่สองเองเนี่ยตัวแบรนด์สินค้าซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมาตลอด สามสิบ ปี ซึ่งมันช่วยให้เมื่อผู้บริโภคเนี่ยนึกถึงสินค้านะครับเขาก็จะนึกถึงสินค้าของเรา ถัดมาก็เรื่องช่องทาง คือช่องทางการกระจายสินค้าเนี่ยต้องบอกว่าในประเทศเองเนี่ยเราขายสินค้าผ่านทั้งช่องทาง Modern Trade ทั้งหมดนะครับ Convenience Store ทุก Convenience Store Hypermarket หรือ Supermarket ก็มีสินค้าเราวางขายทั้งหมด วันนี้เรามีทีมขายที่เป็นทีม Cash Van ของเราที่สามารถวิ่งกระจายสินค้าของเราไปถึงร้านค้าปลีกแบบ Traditional Trade ได้ เจ็ดหมื่น ร้านค้าภายใน หนึ่ง เดือนนะครับแล้วก็มีทีมเซลล์เครดิตอีกที่วิ่ง cover ยี่ปัวซาปัวที่เป็นพันธมิตรของเราอีกประมาณ สามพันหกร้อย ร้านค้าเพื่อช่วยกระจายสินค้า สาม เรื่องนี้ทั้งเรื่องความหลากหลายของสินค้า เรื่องแบรนด์สินค้า แล้วก็เรื่องช่องทางการกระจายก็ทำให้วันนี้ทางบริษัทศรีอนาภรณ์เองเราสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับที่ครองใจผู้บริโภคได้มาจนถึงปัจจุบัน ห้า ปีที่แล้วเราเริ่มที่จะวางบันไดขั้นแรกในการขยายธุรกิจของเราในต่างประเทศ ซึ่งนั่นคือแค่ ซี แอล เอ็ม วี เราจะเริ่ม enjoy การเติบโตทางธุรกิจใน ซี แอล เอ็ม วี ได้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ แล้วในอีก ห้า ปีข้างหน้าเราเชื่อว่าฐานของธุรกิจใน ซี แอล เอ็ม วี ที่เราวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สินค้า เรื่องช่องทางการกระจาย หรือฐานการผลิต มันจะต่อยอดให้ยอดขายของสินค้าศรีอนาภรณ์ที่มาจาก ซี แอล เอ็ม วี จะเติบโตขึ้นไปอีก วันนี้เราอยากจะให้ศรีอนาภรณ์เนี่ยเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการไทยที่มีสินค้าดีๆ หลากหลาย มีแบรนด์ดีๆ ที่อยู่ในใจของผู้บริโภคไม่ใช่แค่คนไทย แต่คนประชากรของ เอ อี ซี นะครับ สัดส่วนยอดขายจากเดิมไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศแค่ ยี่สิบ ก็จะเพิ่มขึ้น จะเติบโตแบบก้าวกระโดด ทำให้สัดส่วนยอดขายของต่างประเทศเราเพิ่มขึ้น
ศรีนาพรเราเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเราคงเติบโตไปไม่ใช่อยู่แค่ ซี เอ็ม วี เรามีบริษัทที่จีนที่เราเรามองเราศึกษามาประมาณสิบปีแล้ว ตอนนี้มีอยู่ห้ามณฑลใหญ่เราก็คงจะหาตัวแทนออฟไลน์แต่ละตัวแทนเอง แต่ออนไลน์บริษัทจิ้งชิงหลงเราที่เมืองจีนเราจะทำทำเอง เป็นศรีนาพรถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับที่ยุโรปนั่นก็เหมือนกัน เราก็ค่อยๆขยายไป ก็คิดว่ามันติดโควิดการทำอะไรต่างๆมันก็เตรียมพร้อมไว้สำหรับโควิดหายไปในเร็วๆนี้การเติบโตแล้วก็จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้